แก้วมายืน แต่เช้ารีบมาเช้ากันไง เป็นคนมีธุระบ่าย ไหน บน เขาอยู่ปากซอย ค่ะ หกครับ แปด โซเฟียชื่ออะไรคะดำลงนี่ไงยี่สิบเก้า ดำลงขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนนะคะขึ้นข้างบนค่ะขอบคุณ ไม่เข้าไม่เข้า ไม่ได้ไป ไม่ไม่ไม่ เข้าคูหากันค่ะ
แนวตรงนี้เลยนะเป็นตรงจะข้ามส่วนน้ำไป ดาวข้ามสะพานไปก่อนเลยครับหน้าหน้าทาง แนวตรงนี้เลยนะเป็นตรงจะข้ามส่วนน้ำไป ดาวข้ามสะพานไปก่อนเลยครับหน้าหน้าทาง ออกส่วนน้ำเลย
คุณยายเรียนรู้เป็นใจ ติดนะก็ติดอยู่นะคะคุณ
มันสองหน่วยแล้วตอนมันมัน เมื่อก่อนมันอยู่นี่เลย
มีไหมครับ